เคโอเค สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้านายชาแนลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยมี FC เขาถามมาว่าอยากให้พูดเรื่องอาหาร เพราะนั้นเนาะหนุ่มแหม่มก็จะถามพี่นายว่าโคราชอะ
จ้ะ
อาหารขึ้นชื่อมีอะไรบ้าง เชิญพี่นาย
อาหารขึ้นชื่อที่โคราชก็มี
อ่า
น้ำยาไก่หนุ่มจีน
น้ำยา
น้ำยา น้ำยา
น้ำยา
น้ำยาไก่โคราชนะครับ ที่เขาเอาเครื่องในไก่เอาน่องไก่เอาเนื้อไก่เอาหมู
โอเค
เดี๋ยวไม่เคยกินเนาะยังไม่เคยกินสักอย่าง
เอา นั่นนะ
โอ้ข่าวหน้าพี่นายต้องจัด
มันมันจะคล้ายๆคล้ายๆเป็นจะเป็นกะทิครึ่งหนึ่ง
อ่า
เป็นป่าครึ่งหนึ่งที่เขาจะเอามาผสมผสานกันนะ
อ๋อน้ำยากะทิ
เออเคยกิน
บ้านบ้านบ้านถ้าทางทาง
เคยกินไหม
เคยกิน
เชียงใหม่เชียงใหม่เขาเรียกว่าน้ำโลพี่
บอบอพี่พี่แม่
หนูเคยไปกิน
ฮะ
มาใช่
มันเป็นน้ำอย่าง
มันมันมันเป็นเส้นหมี่
เออ
เส้นหมี่อะมาทำแล้วเราทำกะทิอ่ะน้ำน้ำยามันจะไปใส่กะทิอ่ะ
ใช่ไหม อย่างนั้นไหม
จะมีมีบ้านเราเรียกว่าปี่กินกับปี่อ่ะพี่นาย
เหรอ
มันก็
น่าจะคนละ
มันจะคล้ายๆกันนะว่าเพราะว่า
แม่แม่มันต้องเป็นหมี่โคราชในความคิดหนูนะ
ของของพี่มันใส่ปลาร้าด้วยนะ
อ่า
ใช่
อ่าอ๋อ
อ๋อแสดงว่ามันคงจะคล้ายๆกัน
อ่า
เขาบอกว่ามีโคราชเพราะว่าเขาขายในตลาดนัดอ่ะ
จ้ะ
มันจะมี
อืม
อ๋อ
มีในน้ำยาเขาก็จะมีกะทิแล้วก็มีเต้าเจี้ยวด้วยพี่นาย
อ๋อน่าจะคล้ายๆกัน
มีไหมใช่ไหม
น่าจะคล้ายๆกัน
อ่า
เออ
คล้ายๆกัน
แต่แต่ที่โคราชไม่มีเต้าเจี้ยว
แต่รสแต่รสชาตินี่คงจะไม่ไม่เหมือนกันเลย
อ๋อ น่าจะมาถึงเจ้าต้องต้องทำแล้ว
แล้วก็ไอ
อืมนั่น
ไอเสะเออปลาร้า
เสือปลาร้าส่วนประกอบมี
เอ้ยเป็นจะไหน
เสะเออปลาร้าก็มี เอาปลาร้ามาสับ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 
อ่า สับ โอเค
แล้วก็ใส่ซอยใบมะกรูดใส่
โอ้น่าจะหอมด้วย
แล้วก็เอา
เอามาทอด
แล้วก็เอาไข่
ไข่ เอาไข่ใส่
ไข่ใส่แล้วก็คน
อ่า
ไข่กับปลาร้าให้เข้ากัน
เหม็นเคยได้กินครั้งหนึ่ง
เออ
เข้ากันเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยววันหน้าเราจะทำคอนเทนต์นี้
เออ
ให้ให้กับ FC ทุกคน
อยากกินแล้วเนาะเขา
อืมอืม
อ่า
นึ่งเนื้อก่อนพี่นาย
โอ้สุดยอด
เขานึ่งเขานึ่งแซ่บเนาะเป็น
โอ้แต่เขาดึงเสียบหลายกีฬาเอ้ยเสียบอย่างคัก
เปลี่ยน เปลี่ยนพี่นายมาพี่นายมากินน้ำพริกน้ำปูของเหนือนะของเหนือจะเป็นน้ำพริกน้ำปูนะเจ้า FC
เออ FC เนาะเออ
เออ FC ต้องกินน้ำพริกน้ำปูอ่า
เออแม่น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 
เจอกับน้ำยาอันยังก็
น้ำยาโคราช
น้ำยาเขาเรียกกับอะไรนะ
สะเอะปลาร้า
สะเอิกปลาร้าอะไรเห็น
อ๋อ
เออ
ไหมวันนี้ได้สองเมนูแล้วนะ
อ่า
เจ้าปลาร้านี่คือปลาร้าสับก่อน
สะเอะ
ปลาร้าสับที่ว่าเมื่อกี้
ปลาร้าปลาร้าซับที่ว่าใส่ไข่แล้วก็ใส่
เออทรงเครื่องอ่ะเวลาเราทอดอ่ะทอดปลาเอา
ใส่ไข่
ไม่ทอด
มัน
เอาปลาร้า
อัน
เจียวไหม
เป็นตัวมาทอด
อันนี้เขาจะใส่ถ้วยกับเบื้องแล้วเอาเป็นหนึ่ง
แล้วเจ้ากระเบื้องเราไปนึ่ง
อ๋อ
สับคือว่าสับก่อน สับแล้วก็
ซับแล้วก็ให้หั่นใบมะกรูดใส่
เอา หั่นหั่นใบมะกรูด
แล้วก็มีหอมกระเทียม
หอมจะหอมใส่กระเทียมใส่หอมแดงหัวขา
แล้วก็ เออ แล้วเอาไข่ใส่แล้วก็ตีตีตีไข่กับปลาร้าให้เข้า
เอาไข่ใส่ตีๆแล้วก็ไปนึ่ง อ่า
เอาไปนึ่ง
กัน
อ่า
แล้วก็ไปนึ่ง
อ๋อ
เหมือนแค่หน้า
เหมือน
คือคล้ายๆเราเขานึ่งเลยเน่ะ
ไข่ที่เขาที่เขาใส่ไข่ก็เพราะว่า
เหมือนไอ
จะทำให้มันฟูไง
พี่นายถ้าเกิดเราไม่ไม่นึ่งเราไปทอดได้ไหม
เหมือนไข่ตุ๋นไหม เหมือนไข่ตุ๋นไหมพี่นาย
เอาไปเอาไปทอดได้ไหมทอดได้
เขาเรียกอีกเมนูหนึ่ง
แต่มันจะกระเด็นดิ
เออ
มันกระเด็นมันก็จะเด็นในตาเราดิเพราะว่าสูตรก็มาอย่างนั้นเนาะ
กระเด็นกะ เออ เออ
แต่ลองพลิกแพงได้นะ
เออ
ลองพลิกแพงได้
เพราะฉะนั้นคราวหน้าเนาะ
ถ้าได้ดีห่อใบตองจ้างไฟดีกว่า
เออหอมเนาะ
เออมันจะหอมสวยแสบหลาย
อ๋อไปตองย่างไฟ น่าเห็นไหมพูดแล้ว
อยากกินข้าว
โอ้ย
เห็น
อยากกินข้าว
อุ้ยพูดแล้วหิวเข่า
พูด พูดพูดพูดไปสงสัย FC ที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
อืม
น้ำลายไหลไปกับพวกเราแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าคราวหน้าเนาะเดี๋ยวเรามีเวลาเราจะทำคอนเทนต์
ย่อยเป๊ะเป๊ะละละเลย อืม อ่า
เรื่องอาหารให้กับ FC ทุกคนโอเค
อืม โอเคครับ
อ่าทีนี้อ่าประเพณีอ่าเขาเรียกวัฒนธรรมทางท้องถิ่นอาโคราชเนี่ยอ่ามีงานอะไรมั่งที่แบบเป็นจุดเด่นๆที่ไหน
งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืองานแห่เทียนเข้าพรรษาครับ
แห่เทียนเข้าพรรษาโอเค
แล้วก็
ใช่ไหม
ที่ว่าเขาตกแต่ง มีเทียนอะไรแต่งแต่งสวยๆ
ใช่
โอ้โห
แล้วก็จะมีทุกปีเลยที่ขาดไม่ได้เลย
ช่วงไหน
ลำบวงสรวงแม่ย่า
เราบวงสรวงแม่ย่า
ใช่
แม่ย่าอะไรเอ่ย
แม่ย่าโมไง
อ๋อแม่ย่าโม
ใช่จะลำบวงสรวงทุกปี
อ๋อโอเค โอเค
อืม
เพราะฉะนั้นเอาไว้ถ้าเรามีโอกาสนะเราจะไปทำคอนเทนต์นี้
ครับ
นะ
ครับ
ที่โน่นเลยรำบวงสรวงแล้วก็อ่าแห่เทียนเข้าพรรษา
อืม ใช่
อ๋อโอเค ปีนี้ถ้าโควิดอ่าหายไม่มีอะไรเราอาจจะได้ไปทำคอนเทนต์นี้ที่โคราชด้วยกันคราวหน้า
โอเคครับ
ฝาก FC ทุกคน
อยากไปบ่เคยไปภาคอีสานสักครั้งแต่
โอ้ยบ่เคยไปที่ล่ะ
บ่เคย
โอ้ยไปตัวไปตัวสนุกเด้
ได้เลยนะ เออ ต้องไป
เดี๋ยวพาไปบ้านพี่เลยบ้านพี่สนุกสนาน
เออ นั่นน่ะต้องไป
ไปที่อื่น
อืม
เออบ่เคยไปอีสานนี่กันเนาะ
บ้านพี่นะเป็นครอบครัวที่สุขสันต์มาก
อ่ะ อ่า
ที่ฮาปาร์ตี้
เดี๋ยวเฮฮาปาเต้สนุกขับกันวู้
ไปหาประเทศ รับรอง
รับรอง
ดูตามช่องนานายแล้ว โอ้โห อยากจะไปเป็นครอบครัวเดียวกันกับทางโน้นไปเลย
ใช่ อืมใช่ใช่ใช่
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่องนานายชาแนลนะในอนาคตนะรับรองยอดผู้ชมนี่เยอะแยะมากมายเลยแหละเพราะว่า
ไงก็ฝาก
ฝากช่องไว้ด้วยเนาะเออ
ฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องด้วยนะครับนะ
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นานายและกำลังทำคอนเทนต์ได้นะตอนนี้เราก็จะมาช่วยกันอย่างนี้เนาะเดี๋ยว
ใช่ ใช่
เดี๋ยวหนูแหม่มนะคะหนูแหม่มก็จะมาช่วยทำดูถ้าเกิดว่า FC อยากได้เรื่องอะไรลองลองคอมเมนต์มา แล้วเดี๋ยวหนูแหม่มจะทำคอนเทนต์เดี๋ยวจะตีคู่กับพี่นายตีกับสาวแว่น
อืม
หรือหรืออาจจะมี หรืออาจจะมีอ่าแขกรับเชิญนะ อาจจะไปสัมภาษณ์คนโน้นคนนี้
ได้ได้
แล้วแต่ดูว่าถ้า FC ชอบชอบอะไรเราก็จะพยายามจัดหามาให้ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะคะ วันนี้เนาะขอบคุณชมทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องนานายชาแนลแล้วก็หนูแม่มแล้วก็หนูแว่นนะคะ ขอลาลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.